ประวัติจังหวัดศรีสะเกษ เริ่มต้นขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เมื่อปีพ.ศ. 2302 สมเด็จพระเจ้าเอกทัตโปรดให้ยกบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมดงลำดวน ขึ้นเป็นเมืองนครลำดวน ต่อมา เมืองนครลำดวนเกิดภาวะขาดแคลนน้ำ จึงโปรดเกล้าให้เทครัวไปจัดตั้งเมืองใหม่ที่ริมหนองแตละ ห่างจากเมืองเดิมไปทางใต้ เมืองใหม่เรียกเมืองขุขันธ์หรือเมืองคูขัน ซึ่งได้แก่อำเภอขุขันธ์ในปัจจุบัน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดเกล้าให้แยกบ้านโนนสามขาสระกำแพงออกจากเมืองขุขันธ์แล้วตั้งเป็นเมืองใหม่ เรียกเมืองศรีสะเกษ ครั้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพ.ศ. 2455 จึงโปรดให้รวมบ้านเมืองขุขันธ์ เมืองศรีสะเกษและเมืองเดชอุดมเข้าเป็นเมืองเดียวกัน เรียกเมืองขุขันธ์ ซึ่งต่อมาในพ.ศ. 2459 มีประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนคำว่าเมืองเรียกว่าจังหวัด ลงวันที่ 19 พฤษภาคมปีนั้นเอง และเมืองขุขันธ์จึงเรียกเมืองใหม่เป็นจังหวัดขุขันธ์ตามนั้น ครั้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมหาราธิบดินทร์ในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2481 ให้เปลี่ยนชื่อจังหวัดขุขันธ์เป็นจังหวัดศรีสะเกษ นับแต่นั้นทั้งนี้พระราชกฤษฎีกาดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2481